สวัสดีค่ะ เด็กๆ มาพบกับครูกิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ และก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมสนุกๆกันนั้นนะคะ เรามาพบกับช่วงลับคมสมองกันก่อนค่ะ วันนี้นะคะครูกิ๊กมีเกมสนุกๆมาให้เล่นด้วยค่ะ นั่นก็คือเกม สัตว์อะไรเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คุณครูอยากให้เด็กๆลองทายว่า ส่วนประกอบเหล่านี้เป็นของสัตว์ชนิดใด ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เฉลย ไหนใครตอบถูกทั้งสี่ข้อบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆ คะ อันดับแรกเลย เราจะต้อง open your book เปิดไปหน้าที่ สิบเจ็ด นะคะ หนังสือ Drawing Book เค จี ทรี ค่ะ จากนั้นเด็กๆ ก็จะเจอกับดอกบัว ไหนใครเจอกันแล้วบ้างคะอ่าหลายๆ คนเจอกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์น่ารู้กันก่อนดีกว่าค่ะ มาที่หัวข้อด้านบนเลยค่ะเด็กๆ Repeat after me พูดตาม teacher นะคะ Spell the word เดี๋ยวเราสะกดคำไปพร้อมๆกันค่ะ L O T U S Lotus Lotus ดอกบัว อ่า ดอกบัวนะคะ ถ้าเด็กเห็นดอกบัวเด็กก็จะนึกถึงพระใช่ไหมคะ เพราะเราใช้ดอกบัวในการบูชาพระหรือว่าไหว้พระนั่นเองค่ะเด็กๆ ในขั้นตอนของการวาดดอกบัวก็ง่ายแสนง่ายเลยค่ะ เราจะใช้เส้นนะคะ เส้นต่างๆ lines แล้วก็ curves เส้นตรงแล้วก็เส้นโค้งนะคะ ในการวาดภาพดอกบัวค่ะเด็กๆ แล้ววันนี้นะคะ เราจะมาวาดภาพไปพร้อมๆกัน step by step เลยนะคะ มาค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะวาดตัวของดอกบัวก่อนนะคะ วาดเหมือนทรงหยดน้ำแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ อ่า แหลมแหลมด้านบนแล้วก็ปั้นป้านนะคะ เป็นวงกลมอยู่ด้านล่างค่ะ แบบนี้ เด็กๆลองทำดูนะคะ เราจะใช้เส้นโค้งนะคะ curve lines เส้นโค้งในการวาดค่ะเด็กๆ กลีบดอกค่ะ อันนี้กลีบเลี้ยงนะคะ ต่อไปก็เป็นกลีบดอกนะคะ ต่อมาค่ะ ให้หนูวาดเส้นโค้งแรกนะคะ curve โค้งแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งที่สองค่ะ ทับกันแบบนี้ค่ะ โค้งที่หนึ่ง โค้งที่สอง โค้งที่หนึ่ง แล้วก็โค้งที่สองค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะวาดขั้วของเขาค่ะเด็กๆ โดยการวาดเส้นโค้งนะคะ อยู่ตรงใต้ฐานดอกค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็วาดเส้นตรงเป็นก้านค่ะ แค่นี้เองค่ะเด็กๆ แล้ววันนี้นะคะครูกิ๊กก็จะใช้สีทั้งหมด สาม สีได้แก่ pink pink สีชมพู green green สีเขียว แล้วก็ brown brown สีน้ำตาลค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไประบายสีกันเลยค่ะ แล้ววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ โลตัส ดอกบัว